นี่กล้วยนะครับอ่ะ ใส่เลยวิธีกินนะครับ นี่ เทลงไป ข้าวเม่าเนี่ยเก็บได้เป็นปีเลยนะครับเนี่ยแช่เย็นไว้ อุ้ย
นี่ไง
ชอบเยอะใส่เยอะครับ อ่าของผมเอาขนาดนี้กำลังดีกว่า ฝานะครับ อ่า แล้วก็ เอาขนุนใส่ นะครับ อ่ากล้วย กล้วยหลังบ้านนะฮะ จริงๆได้ต้องเป็นกล้วย อ่ากล้วยไข่นะครับจะอร่อยกว่านี้หน่อย อันนี้เป็นกล้วย น้ำว้าแล้วแต่ชอบนะ เอาใส่เลย ชอบเยอะใส่เยอะครับ โอเคนะครับ ตามด้วยน้ำกะทินะครับต้มใส่ใบเตย ราดเลย อ่าแล้วก็มะพร้าวใส่นะครับ โอเค ตามนี้ครับอันนี้ กินข้าวเม่าง่ายๆนะครับมิกอร่อยกว่าเดิมแน่นอน